ช่างหนึ่งแก้ทรงยีนแบรนด์เนมทั่วไทย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับ วันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงกางเกงยีน Wrangler ครับลูกค้าจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่เองนะครับมีปัญหาก็คือทรงมันใหญ่นะครับ ก็คือช่างหนึ่งได้ให้ลูกคุยงานกับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ก็เจอปัญหาที่ว่าต้นขาใหญ่นะครับเป้ายานไปนิดนึง แล้วก็ความยาวนะครับ มีการตัดต่อความยาวด้วยครับ ก็คือทำทรงใหม่นั่นเองเป็นขากระบอกเล็กนะครับช่างหนึ่งจัดให้ครับติดตามชมผลงานช่างหนึ่งครับ หลังจากที่ช่างหนึ่งคุยงานกับลูกค้าแล้วนะครับ ก็เจอปัญหาครับ ก็ตามที่อธิบายไปเบื้องต้นก็คือช่างหนึ่งจะเก็บทำเป็นขากระบอกเล็กนะครับ แล้วก็จะล้มตะเข็บคู่ให้เรียบร้อยครับ เก็บทั้งด้านนอกด้านในนะครับ งานนี้เวลางานออกมาเสร็จเรียบร้อยก็ขาก็จะไม่บิดไม่เบี้ยวนี่คือเทคนิคการทำงานของช่างหนึ่งนะครับ จะจะเป็นเอกลักษณ์ของช่างหนึ่งนะครับ เวลาสวมใส่แล้วลูกค้าจะรู้สึกว่าขามันโอเค ไม่บิดไม่เบี้ยวนั่นเองนะครับ แล้วก็มีทำการตัดต่อปลายขาอย่างที่เห็นครับ ขอบคุณมากๆที่ลูกค้าไว้วางใจช่างหนึ่งแล้วก็เข้ามาใช้บริการนะครับ งานนี้ช่างหนึ่งก็ส่งงานไปเรียบร้อยแล้วครับ ลูกค้าใส่แล้วหล่อไปเลยครับ ลูกค้าจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่เอง สนใจแอดไลน์เบอร์มือถือช่างหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า ห้า นะครับ แอดไลน์ไปเลยเพิ่มเบอร์ไปในโทรศัพท์มือถือของลูกค้าเลย แล้วไลน์ก็จะเด้งขึ้นไลน์ก็คือช่างหนึ่งแก้ทรงยีนนั่นเองนะครับ จัดให้หล่อๆทั่วประเทศไทยนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดทั่วประเทศไทยสามารถส่งมาแก้ไขกับช่างหนึ่งค่าได้นะครับ เพราะว่าช่างหนึ่งจะมีวิธีการคุยงานกับลูกค้านะครับ แล้วแต่นะครับปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ไปว่าลูกค้าถนัดแบบไหนอะไรยังไงก็คุยงานกันง่ายๆครับไม่มีปัญหาครับรับรองไว้วางใจช่างหนึ่งแล้วก็ใส่แล้วหล่อทั้งประเทศแน่นอนเลยครับ อืม ร้านช่างหนึ่งอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับลูกค้าถามมากันเยอะบางทีช่างหนึ่งทำรีวิวคลิปขึ้นมาก็เป็นเหมือนว่าสระบุรีแหละช่างหนึ่งก็ขึ้นหัวข้อว่าลูกค้าจากจังหวัดสระบุรี แล้วก็คลิปวิดีโอคุณเอ่อลูกค้าที่อยู่จากจังหวัดสระบุรีสมมติว่านะเข้าไปดูในคลิปเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นที่จังหวัดสระบุรีเพราะฉะนั้นลูกค้าก็เข้าใจว่าร้านช่างหนึ่งอยู่จังหวัดสระบุรีแต่แอนแท้ที่จริงแล้วร้านช่างหนึ่งอยู่สุราษฎร์ธานีครับก็คือ คลิปนะครับ เอ ไอ ของระบบมันมันตอบโจทย์กับลูกค้าที่ search หาข้อมูลนั่นเองนะครับลูกค้ามาทาง Google search ก็เยอะนะครับแล้วก็จะวิ่งตรงเข้าไปในเขาเรียกว่าอะไรนะช่อง YouTube ของช่างหนึ่งเลยนะครับจะมีข้อมูลมีรายละเอียดหรือมีรีวิวนะครับลูกค้าสามารถเข้าไปชมได้ว่าช่างหนึ่งทำงานอะไรบ้างนะครับแล้วก็ค่อยตัดสินใจเข้ามาใช้บริการหรือจะสอบถามมาเบื้องต้นก่อนก็ได้ไม่มีปัญหาครับคุยได้สบายๆนะครับขอบคุณมากๆครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับยินดีต้อนรับกับลูกค้าจากทั่วประเทศไทยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย